กินข้าวนะ
ใช่
เออกินข้าวนะ เออ หิวข้าวยังอ่ะ ฮะ
แย่
หิวข้าวยัง เดี๋ยวด้วยหิวข้าวยัง
อืม
หิวแล้ว หิวแล้วใช่ไหม
ปวดแขน
ปวดแขนเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหว เอาไปไปไป ตัวหนักเลย โอ้ย โอ้ยเอาเรื่อง เดี๋ยวล้างแผลเนี่ย แผลไอ้นี่เลยเนี่ย แผลแห้งแล้วเดี๋ยวดูก่อน ดูแผลครับ มันแห้งแล้วเนี่ย อย่าเดี๋ยวมือเปื้อน
เฮ้ยมันจะแหม่ไอ้สัตว์
เอาเลย เอาเอาผ้าออกข้างนอกก่อน
ไอ้คนที่สักให้มันไปไหนแล้วนะ
ไม่รู้ไม่ได้ออก
ไอ้ช่วยหิวข้าวยัง ไอ้ช่วยหิวข้าวยัง
พักก่อน พักก่อนเล็กๆเลยเนี่ยเหรอพักก่อนเล็กๆ
ฮะ มีมีมี
พักก่อน
ผ้าขนผ้าขน
ผล
เอาผ้าห่มให้ยายช่วยอันดิ
อืม ผม หนาวไง หนาว ถ้าถ้าหนาวถ้าถ้าหนาวเนี่ยกินไอติมไม่ได้เลย
พอพอ
ฮะ
หนาว
หนาว อ่าพอไหม อ่าอันนี้มาคุ้มขาก่อนเดี๋ยว
พอแล้ว
ไม่พอหรอก
พอ
ไม่พอ
เหินเดียว
อืมอ่าอ่าผืนเดียวพอ อืม ตัวหอมปะเนี่ย เออดีขึ้น อย่างนี้ละคก นี่โอ้ยแม่คุณโอ้ยอะไรคืออะไรคืออะไรคืออะไรคะ ฮะ
เออ
คืออะไรจ๊ะ
เออ
โอ้ย กินน้ำ
หิวข้าวยัง ยายช่วยหิวข้าวยัง
อ่ะล้างคอก่อน ล้างคอหน่อย พอ
หนาวเหรอ หนาวเหรอยายทวด
จะสั่นอยู่งั้นเนี่ย หนาวหรือไงสั่นเนี่ยฮะ
อืม
หนาวเหรอ หนาวป่ะ
เออ
อ่าหนาวอ่ะอ่าไปผืนหนึ่งอ่ะ หายยัง
อืม
หายยัง เอาไม่หายห่อเลย <laughs> หอยัง
น่า
หายไหม เอาแล้วไปหายห่อ หายยัง
อืม
หายยังหายแล้วนะห้ามสั่นนะ อย่าสั่นนะ สามชั้นแล้วนะเนี่ย
อืม
ถ้าร้อนบอกนะเดี๋ยวค่อยเอาออก
อืม อืม มา
ไปก่อนนะ
น่าโชคดี
อะไรเรื่องดีด้วย มีตังค์ยี่สิบไหมล่ะ
อืม
มีตังค์ไหม
ไม่เป็น
ไม่มี จะเขี่ยตาเขี่ยตาดีนะอย่าไปเขี่ยให้ลืมสองข้าง คันคันติดใจเอาอีก หางตาหางตาว่างั้น เขี่ยตาเปล่าเขี่ยไหม
มา
เขี่ยตาเปล่า
อืม
เขี่ยตาไหม เขี่ยตา
นะอืม
ลำคาญแล้ว